หมวกเขา เฮียกูไม่ได้ปืน อุ้ยเฮียเยอะไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยเลยต่อยกูเนี่ยโอ้โหเหี้ยผ่าไอ้สัตว์ ว่าไอ้ตัวกูโยกเลยที่หญิงไม่ไม่ตายกูเลย
มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
ข้างล่าง ไม่มีใครแล้วตรงกูมันอ้อมไปตรงบ้านเหลืองแล้ว
แต่เสียงตีนมันก็ยังมีอยู่นะเพื่อนนะ ตรงนี้เลยกันนะมึงอะ
อืม ออกมาละ
โอ้โหนิวคาสเซิลไอ้สัตว์
หัวลั่นแล้วเนี่ยเต้น หมดสัตว์
ผู้หายนิวคาสเซิลที่หายเฮียรูดมาไม่เจอกูไปสองเม็ดไอ้สัตว์หกสิบหกสิบสองเม็ดโดดลงเลยสัตว์
อืม
ไอ้สัตว์ที่แม่ดักดอกเจ็ดสิบหรือหกสิบไอ้สัตว์
แล้วลูกเฮฟวี่มันไปไหนหมดไอ้สัตว์ไม่มีคนใช้ด้วย
กูไม่ได้ใช้นะ
โดนอีกแล้วอ่ะ
อะไรวะโดนอีกแล้วเหรอ
ไปแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวค่อยค้าให้มึงที่หลังละกันเดี๋ยวจะ
กูมันไม่อยู่หรอกไอ้เหี้ย
คราฟได้เลยเหรอยังอันนั้นไม่หมดเลย
ครับได้เลยครับได้เลยครับได้เลย เอาเลยดึงเลย แม่งตามกูมาจ้ะ <laughs> แม่งตามกูมา
ไหนอะ เฮ้ยกูโดนรักแม่อยู่ไอ้ห่ามันขึ้นมาได้ยังไง โอ้ยซอนไปไหนวะ
นี่นี่อยู่นี่ ก่อแตกนะโฮริซอนอะ
ยังเกือบแตกคอแดงอ่ะ
ถอยนะไอ้สัตว์
เจ๊ ไอ้เหี้ยกี่ตัววะเนี่ย ขอยกเทมา
กูถอยได้สัตว์
ไอ้เจ๊ไอ้กูตายเจ๊สัสเอ้ย
เจ้ากูตายแล้ว
ก่อนฮิวอะ มีสองอัน ตรงพื้นอีกสองอัน
มันก็ดูกูด้วยสัตว์
เอาแหวนไปเนี่ย ผงเลือด ไอ้สัส รักเลยเหี้ย
จะเรียกว่าทุลักทุเล ทุลักทุเลสัสสัสไอ้เหี้ย กูทิ้งทำไมวะเนี่ย โอ้โหดิสล็อปเตอร์ไอ้สัตว์
ขอบวงเรียกบีคอนมา มันไม่เรียกบีคอนลงมาขอบวง
ไอ้สัตว์มีคนชอบเหรอ แม่ก็ชุบเหมือนกันไอ้สัตว์
อืม ผมผมเฟ้ เกียร์มันดีสมุชับกันอยู่มันรู้กันมันเลย เออเจ๊มันยิงตายแน่สัส อ้าวแล้วเกาะไปไหนวะ กูยิงได้แล้วปะ กลัวของเลยมาเยอะ เกาะม่วงโดนช็อปไปเหรอ
เออ
เจมีปืนที่ไหนวะเซนติเนลอะไรวะ อยู่นี่ละ
โอ้เล่นไหนก็ลำบากว่ะ
เรา เราตุยบ้านเราตุยบ้านเราตุยบ้าน เอาบ้านก่อนด้วย มันอาจจะตรงนี้ มีคนตายแล้ว ออกบ้านออกบ้านออกบ้าน ทำไมไม่มีใครอยู่เฮ้ยมีฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามปีนขึ้นไปเจอเลย
ไอ้เหี้ยมันดูดกู
ไอ้เหี้ยกูยิงเขาสอบแล้วตัวเดียว เอามันเพื่อนเออ หรือขอเอาไอ้เคไอ้สัตว์ชุบกูก่อน มันมีเหี้ยให้กูเลยอยู่เลย ไอ้เหี้ยแล้วกูได้ขี่ลีเดอร์เลยยัดไหม ไอ้โดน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  บอกกันอยู่ไม่เข้าอ่ะ ล็อกตอนละ เขาเลือด เอาไอ้ร่วงไอ้ร่วงเจ็บหมดแล้ว
อ้าย
เออเหี้ย ตุลักทุเลจะได้แชมป์ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ทุลักทุเลแต่ได้แชมป์ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพาวเลอร์สองสองอันโคตรโกงไอ้ยิงสองแม็กเมื่อกี้ได้สองตีเลย
ไอ้เหี้ยตีทุลักทุเลสึกได้แชมป์ไอ้สัตว์